ครับผม
และอันดับที่1นะครับแน่นอนนะครับว่า
รอ
คงที่นะจากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะกั๊กของโต Saksit นั่นเองครับ
4 สัปดาห์นะฮะที่อยู่ในชาร์ตของเรานะครับแต่ว่าเป็นอันดับ1ซะ2สัปดาห์เลยนะครับโอ้ต้องติดตามต่อไปนะฮะว่าอาทิตย์ต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ครับ นะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะ
เพลงนี้ก็ถือว่าเป็นการแต่งร่วมกันกับพี่บอยโกสิยพงษ์เหมือนเดิม
ครับ
นะครับเห็นไปฟังมาเหมือนกันเขาบอกว่าจริงๆแล้วตอนแรกเนี่ยเขามาจากเมโลดี้
อืม
แบบว่าตื้อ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 แล้วพี่บอยก็แบบว่าเอ้ยแบบโตมี
อืม มาเป็น 8บิตเลย
ไม่ใช่เซเขาบอกโตมีแบบว่าคำอะไรที่มันดูวัยรุ่นวัยรุ่นและอะไรอย่างงี้ไหมบอกอ๋อมีพี่
ฮะ เออ
กั๊กไง กั๊ก
เออ
พี่บอยก็แบบอ๋อกั๊ก
มันจากความรู้สึกหรือเปล่า
กั๊กมันคืออะไรวะโต
เออเออเออ
พี่บอยไม่รู้จักคำว่ากั๊ก
ไม่รู้จักคำว่ากั๊ก
อะไรประมาณนี้ก็เราอธิบายว่ากั๊กมันเป็นแบบนั้นแบบนี้แล้วเขาก็
เออ ครับ
มีการไปรวบรวมแบบว่าพวกคอมเมนต์จาก Facebook อะไรอย่างงี้
อืมอืม
นะฮะว่าแบบว่าใครเคยเจอเคสกั๊กแบบนี้มั้งเขาบอกประมาณ800ข้อความนะ
อืม
ที่แบบว่าโอ้โหมาเขาเรียกว่าอะไรอะมาคอมเมนต์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลือกมามีเนี่ยทุกคำอะที่แบบว่าเธอนึกอยากจะมากับมาหาพอเธอไปเธอไม่บอกลาสักคำอะไรประมาณนี้
อืม เออ อ่า
นะฮะกรณีนี้เกิดขึ้นได้ถ้าคุณคบกับดีเจอ้น
ครับ
นะฮะ
เหรอ
จะมาแบบอย่างนี้นะฮะเธออยู่ไหนโอเคเราไปแล้วเราเสร็จกิจแล้วกลับบ้านอะไรอย่างงี้
อืม เออแล้วก็หายไป
ใช่นะครับเรา
เบื่อๆก็แวบๆมาอีกที
<laughs>
นะเออนะฮะเดี๋ยวไปฟังกัน3เพลงนี้เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะฮะมาอยู่กันต่อแล้วก็มาอัปเดตนะฮะเพลงใหม่ที่จะมาอยู่ในคลื่นซีดของเราในสัปดาห์นี้กันครับ
ครับ
Who are you? Seat number 1.
เธอก็ได้แต่กักตลอดสม่ำเสมอตลอด ไม่ยอมให้ฉันได้เดินจากเธอไปไหน